สวัสดีครับ CuestHouse สวัสดีนะครับ อ่าเปิดคลิปวันนี้ด้วยแม่ติ่มซำนะครับ นอนอยู่ที่เดิมที่เดียวเมื่อวานเลยฮะ เข้าใจว่านางน่าจะอยู่ข้างนอกอยู่เพราะวันนี้ไม่ได้ไปหลบที่เก้าอี้ วันนี้นางก็เดินมากขึ้นนะอ่าเห็นเดินมากขึ้นครับ แล้วก็หลบน้อยลง แต่ก็ไม่ให้จับเหมือนเดิมนะครับ แม่ติ่มซำนะครับ เป็นแมวของแม่หนู ส่งงานแม่หนูด้วยครับ โอเค ครั้งนี้ฮะสุดหล่อประจำบ้านพี่บูเวฟอ่ะทักทายหน่อยครับพี่บูเวฟ ทักทายแม่น้องด้วยนะครับพี่บูเวฟเป็นหนุ่มหล่อประจำบ้านเราตอนนี้นะครับ สาวๆล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะฮะพี่บูเวฟ เอลเอลเอลอันนี้นี่ก็พอสัก แดดล่มลมตกฟ้าเริ่มมืดหน่อยนี่ มาร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่หน้าประตูห้องแล้วฮะ ประมาณว่าแบบขึ้นมาได้แล้ว ประมาณนั้นเลยฮะทุกวันฮะเป็น routine ของเขานะครับ อืม บูเวฟบูเวฟสบายดีนะครับของแม่น้องทักทายแม่น้องด้วย อ่ะมาเบลล่าสวัสดีค่ะ นี่ก็แมวของแม่น้องเช่นกันนะครับเบลล่า เนี่ยคงเดินไปหาไปไซบูเวฟดูสินี่ มีแต่สาวๆเข้าหานะบูเวฟเนี่ย ปลาทูเห็นบูเวฟนี่ก็พุ่งเข้าใส่เลยนะครับแบบเนี้ยเดินมาเอาหัวแบบมาไถมาถูให้บูเวฟเลียให้นะครับ สาวๆบ้านนี้นี่ติดบูเวฟกันหมดฮะเพราะมีตัวผู้อยู่ตัวเดียว <laughs> เอ๋ อืมอืมเบลล่านะครับแมวสามสี introvert ครับแมวอินดี้ของเรานะครับ อ่าถ้ายังไม่สนิทก็ จะไม่ให้จับนะครับ แต่ว่าถ้า เขาโอเคแล้วเขาเปิดใจกับเราแล้วเนี่ยจับได้ครับอ้อนเลยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้อ้อนตลอดเวลานะครับเขาจะให้เราลูบอยู่พักหนึ่งแล้วเขาก็จะไปมี ชีวิตส่วนตัวของเขาโอ้มีการ ขึ้นตัวขึ้นตัวแม่ติ่มแม่ติ่ม แม่ติ่มไปทางนู้น แม่ติ่มกับที่แม่ติ่มกับที่ อ่าหันมาพูดให้หนึ่งที แม่ติ่มซำนะครับ ตุ้ยนุ้ยติ่มซำตุ้ยนุ้ยนะครับประมาณว่ามานั่งใกล้ๆแล้วนางคงแบบรำคาญเรา กลับที่ดีกว่า ไปคูเก้าอี้โชว์ อ่ะ นี่ครับบูเวฟนะครับ กับเบลล่า อ่ะปลาทูมาลูก ปลาทูนี่ก็ สดใสร่าเริงฮะตัวตึงประจำบ้านครับชวนพี่ๆเล่นตลอดเวลานะครับ ถ้าอารมณ์ดีจะให้จับนะครับถ้าอารมณ์ไม่ดีก็แล้วแต่อารมณ์นางฮะ ฮึบชึบนี่จับหนึ่งที่จับหนึ่งที่นี่ไม่ให้ไม่ให้ โอ้มาดูเขารักกัน ปลาทูนะครับก็ ชวนพี่ๆเล่นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีซวบหัวกับ เบลล่าบ้างนะฮะผัดกันซวบ บางครั้งเบลล่าเนี่ยถ้าเกิดเนี่ยอย่างตอนผมลูบๆเขาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเบลปลาทูเข้ามาใกล้บางทีเบลล่าเห็นเขาก็ไม่ยอมนะนี่นี่มีเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะฮะ แล้วก็แต่เวลาเล่นกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปลาทูที่วิ่งไล่เบลล่านะครับ โอเคนี่ก็แมวของแม่น้องเลยนะครับทั้งสามตัว เป็นแมวเราบ้านทั้งหมดนะครับเป็นตัว เมีย คือปลาทูนะครับกับสามสีเบลล่านี่เป็นตัวเมียนะครับ เบลล่านี่ทำวัคซีนแล้วนะครับทำหมันแล้วปลาทูทำหมันแล้วนะครับเป็นเพศผู้อายุประมาณขวบ กว่าๆปลาทูนี่อาจจะอาจจะยังไม่ขวบดีน่าใกล้น่าจะใกล้เคียงขวบครับส่วนเบลล่านี่ขวบกว่าครับปลาทูยังไม่ขวบหนึ่งนะครับ โอเค ทุกตัวเป็นแมวจรรอบ้านนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์ให้สำหรับ สแกนบ้านไว้นะครับติดต่อได้นะครับรวมถึงแม่ติ่มตรงนั้นด้วยนะครับก็เป็นแมวรอบ้านเช่นกัน นะครับ โอเคฝากไว้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ